สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหุ้นไม้แรกนะคะ ใน อี พี ที่ เก้าสิบห้า ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เดือน สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาพเซตของเรานะคะ ก็ แอดก็ ดูแล้วก็ลงมาต่ำกว่าที่แอดคิดไปนะคะ เส้น สองร้อย วันปิดต่ำไปหน่อย หนึ่งหกสาม พันหกร้อยสามสิบสี่ เราก็ มองว่า หนึ่งหกสี่ศูนย์น่าจะเอาอยู่นี้ เอาไม่อยู่ละ คราวนี้แนวสมมติว่าถ้ายังไม่ยอมแบบเหมือนกับว่า ถ้าวีคนี้เปิดมาแล้วยังลงต่อก็หนึ่งหก สองศูนย์นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเกาะแถวแถวหนึ่งหกสองศูนย์กับหนึ่งหกอันเนี้ยมันเกาะ เกาะเกาะเอาไว้อยู่ หนึ่งหกสองศูนย์ตรงนี้ อันนี้แน่แถวแถวหนึ่งหกหนึ่งศูนย์เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญ เพราะว่ามัน สังเกตว่าแนวที่เด้งและ พักลงตัวลงมาแล้วไม่ไม่หลุดแล้วก็ดึงกลับเนี่ย อันนี้ก็ เป็นแนวถือว่าแถวแถวบวกลบเนี่ยค่ะ พันหกร้อยสิบ พันหกร้อยยี่สิบ เป็นแนวรับถัดมานะคะ ถ้าเซตยังไม่หยุดลง แต่ถ้าเซตก็ สมมุติว่าถ้ามี rebound จะไปตรงไหน สมมติว่าอ่า rebound ระหว่าง week เนี่ย ตรงแถวๆเนี้ยค่ะ ก็แถวแถว low เนี้ย low ก็หนึ่งหกสี่ศูนย์ หนึ่งหกสี่สอง ก็ได้ถึงหนึ่งหกห้าศูนย์นะคะ เป็นแนว rebound เพราะว่ามันลงมาแนว rebound ตึ้งไม่ผ่าน ถอยลงมา ตรงเนี้ย ตรงนี้น่าจะแบบแนวรับสำคัญละ ไม่น่าจะทิ้งต่อละ มันน่าจะแบบ ลงมาตรงนี้แล้ว correction นิดนึงอ่ะ ไม่น่าจะไหลพรวดลงมา อันนี้ไม่ไม่น่าใช่ ก็คิดว่าประมาณนี้ค่ะ แล้วถ้า rebound ก็คือหนึ่งหก พันหกร้อยห้าสิบจุด แล้วก็ย่ำ ขอให้มันย่ำแถวๆนี้ได้เนี่ย เวลาถ้าหุ้นจะขึ้นเนี่ย มันต้องเลี้ยง มันต้องแบบสะสมกำลังคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันถึงจะดีดยาว แต่ตอนนี้ก็คือลงมาย่อๆย่ำๆอยู่ประมาณนี้ค่ะ สำหรับภาพเซตนะคะ ก็รอลุ้นกันดูสัปดาห์หน้า แต่ตอนนี้ตัวหุ้นที่เราจะ ตามดูกันก็คือตัวหุ้นที่งบ ขอพูดนี้ก่อนเลยนะคะ Ford F-Smart อันนี้ ใกล้ เพราะว่าแต่ละโปรแกรมเนี่ยมันมีเส้นสองร้อยวันไม่เท่ากันนะคะ บางทีเดี๋ยวนะ ถ้าเป็น อันนี้ก็จะมีแนวรับที่ประมาณตัว อี เอ เอฟ ไอ ที นะคะ โล เส้นสีแดง สองร้อย วันอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท บวก สามสิบเก้า บาท บวกลบ เป็นแนวรับของ Ford สามสิบเก้า บาท เป็นแนวรับนะคะสำหรับ Ford มาดู F-Smart พอเราเชียร์ F-Smart อยู่นะ เราก็ยัง ก็เป็นแนวรับเดิมๆนะคะ ที่ก่อนดีขึ้นไปแรงๆนะคะ ก็คือตรงเนี้ยเป็นแนวโลตั้งแต่เดือน แถวๆเนี้ย สิบเอ็ด แปด สิบเอ็ด เก้า สิบสอง เนี่ย มันเป็นโลตั้งแต่ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ก่อนที่มันจะมีข่าวว่าลงมาโลแล้วก็เด้ง แล้วก็โด แล้วก็เด้ง มีข่าวว่าจีนเปิดประเทศเนี่ย แล้วมันก็เด้งไปแรงๆเนี่ยค่ะ แอดว่าราคาลงมาแถวนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวค่ะ อาร์ เอส ไอ ก็ซึมลงมาเรื่อยๆแล้ว แรงขายจริงๆแล้ว แรงขายก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะ สำหรับตัว Ford กับ อ่า Ford กับ F-Smart อุ้ย กดผิด ถ้าเห็น ถ้า ถ้าดูอีกโปรแกรมหนึ่งเห็นชัดเลยว่า M เอ็ม เอ ซี ดี อ่ะ อันนี้แรงขายเนี่ย อันนี้ขายหนักลงมาละ อันนี้ rebound ตึงตึง อันนี้ขายหนักแล้ว ตอนนี้เริ่มแบบลงมา rebound เริ่มมีคนรับแล้ว อันนี้เริ่มตีบแล้ว ก็แรงขายก็เริ่มชะลอตัวแล้วนะคะ แต่วันวันนี้ที่ลงมาเพราะว่าเปิด gap ทิ้งลงมาเพราะว่างบออก งบออก ก็เป็น ก็เป็น ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่างบออกตามคาด มันก็ต่ำกว่าที่เขาคาด ก็ลง เปิดลงแล้วก็ยัง ยังแบบอยู่ในแนว แนวรับอยู่ ถือว่าไม่ได้เป็นหุ้นที่ เขาเรียกไง ราคาลงมารองบแล้วอ่ะ อันนี้ก็ต้องดูกันไปว่ามันจะ rebound กลับไปได้ตอนไหน แอดก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ สำหรับ Ford กับ F-Smart โอเค ก็แอดก็เชียร์แต่ F-Smart นะคะ ไม่ได้เชียร์ Ford Story ที่ยังตามอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีตู้เต่าบิน เอาเข้าเซ็ต เอา เอาเข้าตลาด แล้วก็ตัว F-Smart ก็เปิดตัวไปแล้วนะคะ ตู้กิ้งก่าที่เป็น อี วี ชาร์จไฟ ก็ตามดูกันต่อไปค่ะว่าโปรเจกต์ใหม่เขาจะทำกำไรให้ได้เยอะหรือเปล่าสำหรับ F-Smart นะคะ ตัวต่อมาที่เราจะดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราแอดก็คัดมาก็คือ Big Big ก็ยังถือว่า ถ้าดูจริงๆแล้วนะ แอดก็คิดว่ามันจะน่าจะดีดแรงๆอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยสภาพตลาดก็ ไม่สามารถดีดไปแรงได้ อันนี้ก็ยัง ให้เป็นแนวดูดูตามไปค่ะ เผื่อแบบอยู่ดีๆมีวอลลุ่มเข้าก็ใส่ตามเลยนะคะ เพราะว่า งบเขาก็ออกมาดีกว่า คือจากติดลบเนี่ยกลับมาเป็นบวกเลยตีคืน Big Camera จากร้านขายกล้องตอนนี้มีขายโดรน แอดก็เลยเดินไปดูที่ร้าน Big Camera ใกล้ๆบ้าน เฮ้ยเขาขายโดรนแล้วกำไรไง อ๋อเขาขายโดรน เห็นเห็นในตู้โชว์หน้าหน้าร้านเขาเขาก็มีโดรนอยู่สองตัว เออ ที่ที่เห็นของ ดี เจ ไอ เออ ก็โอเค เขาบอกว่ากำไรจากการขายโดรน ก็ตัวนี้นะคะ ยังยังเล่นอยู่ในกรอบอยู่ก็น่าจะลงมาแถว เจ็ดสิบ แล้วก็ดีขึ้นไป เจ็ดสิบห้า ยังไม่เห็นสัญ ยังแบบยังไม่มีวอลลุ่มช่วยให้ดันขึ้นไปได้ ถือว่าตัวนี้กำไรเซอร์ไพรส์นะคะ ก็จ้องตามตามกันต่อนะคะ ถ้ามีแรงเบรก ทะลุเบรกได้เนี่ย ก็น่าน่าตามอยู่ค่ะ ตัวต่อมาที่จะดูก็คือตัวทาคุนิ ทาคุนิก็ออกมางบดีกว่าคาดนะคะ ดูแบบเดย์เพิ่งมาวันแรกอะค่ะ ดีบาววันแรกเดี๋ยว ทาคุนิประกาศงบออกมา ทาคุนิมิติหุ้นเชียร์นะคะ ผลงานโต คิว หนึ่ง โต ธุรกิจกำไรงาม เผยว่าปี หกหก จะมีอันนี้กำไรโดดเด่น จำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเต็มรูปแบบทั้งในไทย ไต้หวัน มาเลอินโด อันนี้ก็ต้องตามดูนะคะ ประมาณนี้ เปลี่ยนธุรกิจมาขายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า งบ งบ เอ่อ ตัวงบจริงๆ แต่ว่างบยังไม่ออก แต่มีหนึ่งแท่งมารอละ เล่นมอไซค์ไฟฟ้า เล่นข่าวมอไซค์ไฟฟ้า เซ็น เอ็ม โอ ยู ขายมอไซค์ไฟฟ้า ประมาณนี้ค่ะ ข่าวที่เล่นกันมา งบยังไม่ออก อันนี้นึกว่างบออกแล้วนะคะ พอมาดูเสร็จ อ้าว งบยังไม่ออก โอเค ก็ตามดูกันไป เพราะว่ามันวันศุกร์มันขึ้นสวน ก็อาจจะเล่นต่อได้สำหรับทางคุณนี้นะคะ ลงแนวรับก็ประมาณแถวๆนี้ค่ะ แนวรับ แนวรับอยู่ สองบาทห้าสิบหก ดีขึ้นไปก็สองบาท เจ็ดสิบสี่ เป็นแนวต้าน สองจุดห้าหก เป็นรับ แนวต้านก็อยู่แถวนี้ เบรกได้ก็สองบาทแปดสิบนะคะ เป็นแนวต้านต่อไป สำหรับตัวทาคุนิ อืม ก็ ถือว่าหุ้นช่วงนี้เล่นยาก เพราะว่าเข้าถ้าไม่ ถ้าเข้าแล้วไม่เอากำไรมันก็ถอยลงมาเลยเนี่ย ก็ขอให้ทุกท่านแบบ อืม ก็ต้องระมัดระวังหน่อย เพราะเราไม่รู้ว่าส่วนใหญ่ทั้งโลกตอนนี้ก็แดงหมดนะคะ คือเทรน เทรนมันกำลังแบบ เริ่มแบบรับข่าวดีไปแล้ว อันนี้แล้วผลประกอบการก็เริ่มออกมามีทั้งดีทั้งไม่ดีนะคะ เราก็ต้องผลประกอบการช่วงนี้ออกมาดีก็มีหลายตัวค่ะ แต่ว่าถ้าผลประกอบการดีแล้ว ทำ ดูยังไง ผลประกอบการดี แต่ว่า ดูว่าพองบออกมาดีดีเสร็จเล่นมาหรือยัง อันนี้ก็เหมือนกับเล่นมาบ้างแล้วนะ ตัวนี้ก็งบดีก็เล่นมาแล้ว เอส ไอ ซี ที นี่ก็สวย คืออันเนี้ยคือเหมือนเล่นแล้วลงกลับมาพักอีกรอบแล้ว อันนี้กราฟหกสิบนะคะ กราฟดี คือเล่นงบมาแล้วอ่ะ ดีดไปแล้ว แล้วก็ลงลงกลับมาพักอีก อันนี้ก็ต้องระวังพวกอย่างเงี้ย เพราะว่าแอดก็ไล่ๆดูงบมา เฮ้ยงบดี แต่ว่าเล่นมาแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน เล่นมาแล้ว คือแบบเล่นเล่นรับงบแล้ว พองบออกดีก็อาจจะมีถอยได้ ประมาณนี้นะคะ โอเค วันนี้เราก็มีอยู่นำเสนออยู่ประมาณ สี่ตัวนะคะ ก็ยังตามต่อนะคะ Ford ตามของเราต่อใกล้ๆแนวรับ ก็จะเป็นตัวหลักของเราก็จะเป็น F Smart นะคะ ที่ลงมาแนวแนวรับ ถ้าถ้ายังไม่หยุดซึมก็แถวนี้แหละค่ะ สิบ บาท ลงอีกบาทเดียว สิบ บาทน่าจะเอาอยู่แล้วนะคะ นี่ก็เกาะแล้ว สิบสอง บาท นี่ก็คือแบบเคยเอาอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับ Ford แล้วก็หน้าใหม่ที่วิ่งดูดูทรงแล้ว เออ ถ้าขึ้นเพราะว่ามันมาแท่งแรก ถ้าเล่นต่อก็ follow buy แล้วกันนะคะ ถ้าคุณ บิ๊ก สามตัว บิ๊ก มีแรงก็ follow buy แล้วกันค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยในการลงทุนนะคะ ช่วงนี้ลงทุนยากก็บางทีถ้าเกิด มันเปิดมาแดงๆทรงๆ แล้วก็ rebound ขึ้นไป มันไม่มีแรงช่วยอะไรอย่างเงี้ย ถอยก่อนนะคะ เดี๋ยวมันซึมลง มันเซ็ตช่วงนี้มันชอบซึม ซึมแล้วก็ปิดซึมลงเรื่อยๆ แล้วก็ปิดต่ำอย่างเงี้ย ก็อันตรายนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ท่านโชคดีปลอดภัยในการลงทุนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ